สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำความเชื่อ ถวายของแก้บน ของไหว้แก้บน นำมากินหรือรับประทานได้หรือไม่ นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ เชื่อว่ามีคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะเคยสงสัย หรือยังไม่ทราบว่าเมื่อถวายของแก้บน หรือการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมถึงของไหว้แก้บน การไหว้เจ้าที่เพื่อขอพร ขอโชคลาภให้สิ่งดีๆบังเกิดกับตัวเราและครอบครัว แล้วของไหว้เหล่านี้ เมื่อไหว้เสร็จแล้ว เราสามารถนำกลับมารับประทานได้ไหม แล้วมีอะไรที่สามารถนำกลับมารับประทานได้บ้าง หรือไม่ได้บ้าง วันนี้ KORAPI มีคำตอบมาให้ค่ะ ถวายของแก้บน ของไหว้แก้บน รับประทานหรือกินได้หรือไม่ หนึ่ง ถวายของแก้บนในบ้าน การไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพระภูมิเจ้าที่ หรือเทพที่อยู่ภายในบ้าน เมื่อใดก็ตามที่มีการถวายอาหาร หรือของที่กินได้ต่างๆ ก็สามารถนำกลับมากินต่อได้ค่ะ ซึ่งต้องเป็นการไหว้ที่ใช้การจุดธูปเจ็ดดอก และก่อนที่จะนำมากิน ต้องบอกให้เรียบร้อย หรือทำพิธีลาของไหว้ให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นต้องรอให้ธูปและเทียน ควันหายจนหมดก่อน จึงสามารถนำกลับมากินได้ สอง ของไหว้บรรพบุรุษ การไหว้บรรพบุรุษ ถือเป็นการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพ ซึ่งต้องใช้ธูปหนึ่งดอก ห้ามลา และห้ามเอามากินเด็ดขาด เพราะถือเป็นการให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้ว สาม ไหว้พระ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกบ้าน การไหว้ถวายของกินนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินประเภทใดก็ตาม ถ้าถวายให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่นอกบ้าน ไม่ว่าจะไปถวายที่ไหน หรือถวายเพื่อเป็นการแก้บนนั้น ห้ามเอาของที่ถวายกลับมา เพราะถือเป็นการทำบุญให้ไปแล้ว เช่น การแก้บนด้วยไข่ต้มหนึ่งร้อยฟอง คนที่ถวายห้ามเอากลับมาบ้าน แต่คนอื่นสามารถเอาไปได้ เพราะถือว่าเป็นการให้ทานไปแล้ว ไม่ว่าจะถวายของจำนวนเยอะ หรือเป็นของที่ดีขนาดไหน ก็ห้ามเอามากินเองโดยเด็ดขาดค่ะ ส่วนอาหารแก้บนกินได้หรือไม่ การกินอาหารแก้บนนั้นขึ้นอยู่กับว่าใครถือหรือไม่ถือ โดยคนทั่วไปจะไม่กิน เพราะอาจจะเป็นคนที่มีของหรือมีครูบาอาจารย์ จึงไม่รับประทาน ส่วนคนที่กินก็ถือว่า เมื่อนำมากินก็ถือเป็นศิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว และอีกอย่างของไหว้ก็อาจจะมีแต่ของที่ดี และโอกาสทั่วไปก็หาทานยาก ดังนั้นหากมีโอกาสก็สามารถรับประทานได้ค่ะ ความเชื่อโบราณเกี่ยวกับของไหว้ ของไหว้ที่สามารถนำมารับประทานได้ คือของไหว้เทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดา เพื่อสร้างทานบารมีต่อไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาอวยพรให้กับผู้ไหว้นั้น ให้เกิดความเป็นศิริมงคลต่อไป หากเราไม่ทานของไหว้นั้น ควรแจกจ่ายให้กับบุคคลที่ยากไร้ หรือเพื่อนบ้าน ไม่ควรนำทิ้ง เพราะจะถือว่าเราไม่รับคำอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานำไปถวายค่ะ ส่วนของไหว้ที่ไม่ควรนำมารับประทาน นั่นก็คือของที่เซ่นไหว้ผี ไหว้วิญญาณต่างๆ เพราะเราได้ให้เขาไปแล้ว และวิญญาณเหล่านั้นก็จะมาทานของที่เราเซ่นไว้ ดังนั้นของที่เราได้ให้ไปแล้ว อย่านำกลับไปทานอีก ให้ไปแล้วก็ให้ไปเลยนั่นเองค่ะ ส่วนของไหว้ที่นิยมนำมาไหว้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารมงคล ซึ่งเป็นชื่อที่เป็นมงคลต่างๆ อาทิ เต้าหู้ มีความหมายว่าสุขใจ ลาภ หมายถึง ลาภยศสรรเสริญ รวมถึงผลไม้มงคล ไม่ว่าจะเป็นส้มแก้วมังกรสับปะรด ซึ่งมีความหมายถึงความมั่งคั่ง ร่ำรวยโชคดี การเรียกโชคเรียกลาภเข้ามาในชีวิต ขนมชื่อที่เป็นมงคลต่างๆ อย่างทองหยิบทองหยอดฝอยทอง ก็มีหลายๆท่านที่นิยมนำมาไหว้ ซึ่งมีความหมายถึงความร่ำรวย ความมีหน้ามีตา และการเป็นมหาเศรษฐีค่ะ และก่อนที่จะนำของไหว้ออกมานะคะ ท่านจะต้องทำการลาของไหว้ทุกครั้ง โดยให้ท่านตั้งจิตเป็นสมาธิ ประนมมือ ตั้งนะโมสามจบ แล้วพูดว่า เสสัง มังคลัง ยาจามิ ลูกขอส่วนที่เหลืออันเป็นมงคล เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ลูกด้วยเถิด ขอขอบคุณข้อมูลบางส่วนจากหมอปลายและไทยรัฐค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือสาระความรู้ดีๆ ที่ KORAPI นำมามอบให้ทุกท่านกันอีกเช่นเคยค่ะ หากชื่นชอบและถูกใจเนื้อหาสาระของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ดูคลิปดีๆก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ